สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเมื่อนี้แม่น้องอดามาตามเลขต้นไม้พี่น้องเลขต้นไม้ของพ่อบุญนำพี่น้องเห็นแล้วเห็นสามตัวแดงจึงคืงพี่น้องบุญนะ เนาะเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ ว่าพ่อเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ต่อเลยพ่อบุญนำสวัสดีค่ะ
ดีครับ
คักแท้เพิ่นว่าบ่ให้ตั้งทั้งบุญมันบ่รอพะนะหันกล้องอย่างไวเลยแป้งเธอ
แล้วฐานังเจ้าของเองเลยมึงนะ
เอ่อมื้อนี้จะมาถามเลขต้นไม้เหตุและผลขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายทำตรงต้นไม้สถานที่คือบ่ไปถ่ายทำนะคะเพราะว่า แม่น้องระดาขาเพิ่นบ่ดี อาจจะย่างบ่ถึงเพราะว่า
อืม
มันไกล
ไปยากอืม
ไกลเนาะพ่อเนาะเป็นกิโลเนาะย่างจากหม้องจอดรถกลับไป
ถ้า
ต้นไม้เนาะ
ไปผู้เดียวก็ถือของถือหยังไปก็เติบหนึ่งอยู่
<laughs> พ่อบุญนำไปฮอดจนเช้าเนาะไกลก็ด้อ โอ้ยถ่ายทำข้างทางจักหน่อยเด้อค่ะพ่อ พ่อไป ชัดดีบ่เลขงวดนี้
เห็นชัดอยู่ สูสีกันล่ะครับ งวดห้าสิบเอ็ด
งวดต้นนี่แม่นบ่คะงวดที่ออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าแม่นบ่
เออแม่น เออแล้วเออ แล้วงวดนี้ก็เห็นสามตัวเลย
เลขเรียงกันบ่
อืม
เรียงกันเลย
เรียงกันลักษณะเรียงขึ้นหรือเรียงลงหรือเรียงเรียงแบบเราเขียน
เรียงเรียงคือเราเขียนแม่น
เลี้ยงขวางบ่
เออ
เลี้ยงเป็นแนวกระดาน
ได้ถ่ายมานำอยู่เดี๋ยวก็จั่งเบิ่งก็ได้
อืม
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 จ้ะอืม ก่อนสิไปขอนี่ยามคืนฝันหยังบ่
ฝันอยู่ เห็นแต่ แม่ยิงคือเก่าล่ะหลาย
จ้ะ
เห็นซุมเป็นศอกเป็นสาวเป็นนักหลอกนักเรียน แซวกัน ขี่รถขี่หยังคือจั่งเขาเจ้าสิไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม แต่ก็เหลียวเห็นเขาเจ้าซื่อในความฝัน
ค่ะ
ก็ไป อั่น เฮ็ดก็เวลาเก่า อั่น นั่นล่ะ เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าไปผู้เดียว
จ้ะ
เออ ส
สมาธิสินิ่งขึ้นเดะเนาะคนเดียวเนาะ
สำรวมขึ้น แต่ว่าก็ดีแนวหนึ่งอยู่เดะ
ค่ะ
บ่ดีแนวหนึ่ง คือความบ่ดีก็คืออยากให้เห็นภาพอิหยังมาให้เบิ่ง เพราะว่าเลขงวดนี้ชัดคัก
ค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็ชัด
แม่น อือ สิได้มาช่วยกันเบิ่งกันหยัง แต่ก็เบิ่งแล้วล่ะ เบิ่งมาให้แล้วล่ะ มาแบ่งปันแล้วล่ะ แนวทาง เห็นชัดดี แล้วเลขที่เห็นก็ นี่ล่ะ
เห็นเป็นตัวใดค่ะ
อืม
สามตัวที่เรียงกัน
เลขถึงมันออกยากแต่ศูนย์ศูนย์ก็ยังออกได้ เอาที่ตามเห็นเด้นี่ ที่พ่อบุญนำเห็น เห็นที่ไปเบิ่ง
ค่ะ
เอฟ ซี เห็นในภาพในหยังก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง ที่เห็น สามโตเลยนี่คือเจ็ดห้าสี่
เจ็ด ห้า
สี่
สี่
อืม
อืมวันหน้าเพิ่นยังว่าเลขออกยากเนาะ
แล้วอันที่มันสัตว์คักนี่คือห้าสี่นี่สัตว์คักสองตัวท้ายนี่ เออสองตัวเขียนเลยก็ได้ห้าสี่
อืมห้าสี่ชัด
แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วเบิ่งจังหนึ่งมันก็เป็นห้าเจ็ดนำแล้วก็เอาห้าเจ็ดนำ
ห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้า
อ่าห้าเจ็ดนั่นล่ะ อืมมันอยู่ท้ายตอนที่เบิ่งนี่ล่ะ
ตัดเอาในสามตัวพี่น้องเลย
เออเข้าในหันหมด
อืมแต่ว่าเน้นห้าสีเนาะ
แต่เลขนี้
อืม
มีสี่ผู้ใดมักวิ่งมัก
เลขเชียง
ผู้ใดอยากวิ่งแล่น
หยัง
เลขวิ่งเลขแล่นนี่สี่
สี่บนล่าง
ตอนพ่อบุญนำไปขออยู่ต้นไม้นี่เลขวิ่งบ่หลุดจักงวดเด้อพี่น้อง วิ่งได้บนล่างเลขสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยให้วิ่งศูนย์บนล่างงวดถัดไปหันก็ให้วิ่ง
ให้เว้าคือ ให้เว้าคือเก่าบังหันแน่เด้อ
สาม
หลักสี่ซื้อได้ตั้งแต่สี่สี่ฮอดสี่เก้า คันบ่ว่ามันสิได้หน่อย
อืม
งวดบังหันก็เว้าซื้อศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าศูนย์
อืม เนาะ
แต่ว่าก็บ่ซื้อบ่มัก
งวด
บอ
อืม
นั้นก็ว่า
กว่ามันจะมาศูนย์ศูนย์
อืม
งวดนั้นก็ว่าให้วิ่งสามเนาะมันก็ออกสามสองสามหรือสามสองก็พอเนาะงวดนั้นเนาะ
อืม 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 สองสาม
มันก็มาเลขวิ่งต้นเลขวิ่งต้นไม้ยังบ่ทันหลุดจักงวดเด้อพี่น้อง
เออ อืม อืม
สรุปว่าพ่อเห็นเลขสามตัวนี่เป็น
แม่น
เอาทีละกล้องนะคะเลขสามตัวเป็น เจ็ดห้าสี่เลขวิ่งเลขแล่นนี่สี่ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างตัดให้แล้วก็มีห้าเจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่ตัวเน้นคือห้าสี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นโตอยู่ท้ายเห็น
ชัดเลยแม่นบ่ค่ะห้าสี่
ชัดเลย
อืม เราต้องรอฝันประกอบแม่นบ่ค่ะจั่งสิเน้นให้ว่าคู่ใดแท้แม่นบ่
แม่น เลขมีสี่
เลขมีสี่
อืมแต่ว่าเฮาก็เป็นตาซื้อขอศูนย์ศูนย์ดอกสี่สี่เพราะว่าเขาออกเรื่อยอยู่
ก็บอกบ่ได้เนาะว่าสิไปบนหรือล่างก็ต้องว่าไปกลับบนล่าง
อืมเขาออกเรื่อยอยู่ อืม
กลับตัวล่างมักตัวได้กัน
บนล่างล่ะ
จัดตัวนั้นนักๆพี่น้องเลย
เข้าทุกปาก
งวดงวดแรก หนึ่งห้า ออกหาหนึ่งล่างงวดที่สองว่าเลขมาสามเลขออกสองสามล่างงวดที่ผ่านมาว่าเลขมาศูนย์ออกศูนย์ศูนย์บนนะคะแต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างเลขสี่
อืม
เพิ่นจะเอาอยู่ในเพิ่นจะเอาไอ้นั่นให้เบิ่งกันบ่ค่ะพ่อที่พ่อถ่ายมาจากต้นไม้
บ่อยู่หันเลยส่งบ่เบิ่งเลยให้นนทยาจัง
บ่ได้เด้อยู่ในกล้องถ่ายคลิปอยู่นี่
ติ ติ ติ
ต้องเบิ่งของพ่อตั่วเพราะว่ามือถือหนูถ่ายคลิปแล้วเด้ เพิ่นสิเอาให้เบิ่งที่เพิ่นถ่ายมานะคะ ไปคนเดียวนี่สิเงียบเขาใช่ไหมนิ่ง
เอาเป็นวิดีโอหรือรูปภาพนิ่ง
ฮะ
เอาวิดีโอหรือภาพนิ่ง
เขาภาพนิ่ง
ภาพนิ่งดีกว่าเนาะโอ้ยมันคือขาวสีนังลงสิเห็นบ่นี่
ก็ยังว่ามันขาวนั่นล่ะก่อนว่าบ่เห็นเลยนี่
บ่เห็นกับเพิ่นหยังจ้ะเอาแต่ตัวเลขก็ได้จ้ะ
เห็นเด่น เออ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปซูม
อืม
บ่เห็นมันขาว
บ่มันบ่คือเราไปถ่ายเองอะ
อืมอันนั้นมันตั้งเลยเด้ชัดปานหยังแล้ว
เขาไปถ่ายให้แม่น้องระดาย่างบ่ฮอดพี่น้องไกลเป็นกิโลคันนนทิยาไปกับพ่อบุญนำสองคนมันก็บ่คือเนาะ
ยากผู้เฒ่าอีก
อืมแต่บ่อยากให้พ่อยอดวอนกับพ่ออ่านมานำเพิ่นย่างมื้อนั้นจนเพิ่นเซาเนาะ
นี่เอาเอานี่อีกนี่นี่ชัดดีอยู่นี่กล้องหันอยู่เป็นวิดีโอสั้นๆ
ชัดอยู่แต่ว่าในภาพในกล้องหนูมันจะมืด
อืม
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละถ้าโทรศัพท์เราไปถ่ายต่อต่อ
อ๋อนั่นละตามนั่นละ
เอาที่เพิ่นเห็นแหละพี่น้อง
อืม
เพิ่นไปคนเดียวบ่แน่บ่แน่ดอกถ้าวันนี้เพิ่นนิ่ง
อยากให้เห็นภาพว่ามันตัวใหญ่ตัวน้อยความหมายเออคันตัวน้อยเฮาก็ตีง่าย
เจ็ด เจ็ดห้าสี่เลขน้องคอปเตอร์ว่าเจ็ดห้าห้าเนาะ
เจ็ดห้าห้า
อืมเลขมันเจ็ดห้าสี่คันมันก็ก็มาได้ทุกตัวแหล้วเนาะเลขเนาะ
โอ้ตั้งแต่มันออกศูนย์ศูนย์มาได้เป็นได้เบิดพี่น้อง
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องก็บ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างแต่ว่าสรุปว่าพ่อบุญนำว่าให้วิ่งงวดนี้เลขมีสี่สามารถวิ่งได้บนล่างเลขสามตัวที่เพิ่นเห็นเรียงกันเพิ่นบอกว่าเห็นเป็นเจ็ดห้าสี่ตัดให้แล้วห้าเจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ
มีสี่
ถ้า เอฟ ซี เห็นตัวใดคันที่ซื้อใส่ขอให้เอาสี่ใส่สองตัว
อืม
อืมแล้วซี่ประกบมันปะค่ะหรือซี่เป็นตัวยืน
สี่ ตัวยืนบ่อยู่หลักหน่วยกับหลักไอ้สิบอืม
อืม
สองหลักนี่
ซื้อแต่สี่ศูนย์ขึ้นไป
อืม
งวดว่าหันกับว่าเลขมีศูนย์เนาะออกศูนย์ศูนย์เนาะแต่ว่าพ่อบ่เอามันบ่ศูนย์ศูนย์
อืม อืม บ่บัดนี้
<laughs> งวดสามสองมันถืออยู่ได้เพิ่นรูดเอา
บัดนี้มันซื้อได้เลขเบิ้ลบัดนี้มันสี่สี่สามสามหนึ่งหนึ่งสองสองก็ซื้อได้เลยศูนย์ศูนย์นี่ผู้ใดก็ถือ
อืม
แม่นบ่อยากซื้อ
คันคันคันบ่ไปขอได้ก็คักนี่บ่ซื้อ
อืมเอาบ่ดวงอะไรละศูนย์
อืม
อืม
ศูนย์อะ
เลขศูนย์ศูนย์เป็นเลขที่ออกยากเนาะ
ตุลาเดือนตุลาเดือนเกิดจ้อยมันออกปีกายนี่ศูนย์ศูนย์น่ะที่ไอ้ยายสาวอิหยังสิไปนั่นด้วย
จ้าจ้า
อืม
อืมแล้วก็มาออกอีก
อื
ออกศูนย์ศูนย์ออกข้างล่าง
อืม
ม
แล้วบัดนี้ก็ผู้ลาบาดฝันประกอบเดี๋ยวสิเน้นเขาอีกไอ้ผู้ละคงสุดท้ายสุดหยังผู้ละ
อีกหลายมื้ออยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ก็จั่งสิมาค่อยติดตามตั้งแต่ไปเอาไปขอมาที่พ่อเคยถูก
เออ
สมัยที่ตอนเป็นพระอยู่นั่นน่ะ เลขเคยเรียงแบบนี้บ่เรียงแบบคือเขียนนี่แม่นบ่
เลี่ยงเลี่ยงมีเลี่ยง
แล้วมันเข้าบ่ถ้าเรียงแบบนี้
เข้าเข้างวดสามสามเจ็ดห้า
เข้าเข้าโต๊ดหรือเข้าหยังพ่อ
เข้าสามตัวตรงเลย
บ่สามเจ็ดห้างวดนั้น
สามเจ็ดห้าเข้าโดยตรงตรงเลย
เคยมีบ่พ่อเรียงแบบนี้สมมุตินะอันนี้เป็นภาพสมมุติ สมมุติว่าเรียงเป็นเจ็ดห้าสี่แล้วมันออกสี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ดนี่เคยมีบ่
อืม ถือโตดมีมี
อ๋อพี่น้องบางครั้งเราบ่มักเลขห้าสี่เราหมุนหลังกลับเด้อค่ะ
มี
อาจจะเป็นสี่ห้าเจ็ดหรือสี่
แม่น สี่เจ็ดห้า
เออ
เจ็ดห้านะคะนะคะ
อันนี้
บางครั้งมันอาจสิมานำกันแต่ว่าอาจสิเป็นสามตัวโต๊ดนะคะ
อันนี้ที่เฮามาบอกต่อกันเอ่อคือเฮาไปขอแล้วเห็นจั่งใดก็บอกกันจั่งซั้น
แม่นแม่นจ้ะ
จ้า
เออแล้วก็พิจารณาเอา
เพราะว่าพิจารณาเอา เพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมานนทิยาขอปู่ขาวเนี่ยเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลขออกเจ็ดศูนย์ศูนย์
อืม จั่งซั้นแหล้วอืม สามปากเข้าหมด
นะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้เจ็ดห้าสี่มันอาจจะเป็นสี่ห้าเจ็ดก็ได้นะพี่น้องพิจารณานะคะ
อืมอืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ถ้าบ่มักเจ็ดก็เอาหนึ่งใส่
นะคะ นะคะ
อันเดียวกัน
อาจจะเป็นเจ็ดห้าสี่หรือสี่ห้าเจ็ดนะคะ
เออ
เลขสามตัวนี้มันสามารถหมุนได้หกกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะอ่ะขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ
โอ้พายเสบียงนี่ก็ได้
บ่ปล่อยเด้อั่นเจ็ดกับหนึ่งงวดนี้ก็ได้